สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ให้ดูต่อเนื่องนะครับถึง ต้นยางนานะครับ ยางนา น้ำท่วมขังนะครับ แต่ว่า เจริญเติบโตได้ได้ดีนะครับ อันนี้ ชี้ชัดนะครับว่าสามารถ อยู่ได้แม้ในที่ลุ่มน้ำขังนะครับ ก็อยู่ได้นะครับ ต้นยางนาแล้วก็ ต้นตะเคียนทองนะครับ นี่ครับต้นตะเคียนทองต้นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำต้นและกิ่งก้านนะครับ แตกยอด ทรงพุ่มเริ่มหนาขึ้นนะครับ ใบเริ่มดกนะครับ ถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับ ต้นตะเคียนทองนะครับ อยู่บนถนนบ่อแต่ว่าน้ำท่วมเอ่อขึ้นมาแล้วก็ งดงามมากครับ งดงามมาก นี่ครับ ดูใกล้ๆเลยว่า เขียวแล้วก็ แตกยอดนะครับ นะครับ น้ำขึ้นมาแล้ว น้ำท่วมขังแล้วก็แช่นะครับ นี่ครับ เขียวเลยครับ กิ่งก้านสาขาใบเหยียดนะครับ บ่งบอกถึงการ เจริญเติบโตของต้นยางนาครับ ต้นยางนาครับ ปลูกในที่ลุ่มนะครับ แม้ว่าน้ำจะท่วมขัง แต่ ไม่มีผลกระทบต่อต้นยางนาของเรานะครับ <coughs> มาดูต้นนี้กันครับ นี่ครับ น้ำเอ่อท่วมถึงโคนต้นแล้วก็ เราจะเห็นชัดนะครับ ยอด แตกใบเป็นสีชมพู สวยครับ นี่ นี่ต้นยางนาครับ สวยงามมากครับ สวยงามมากนะครับ ถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ผมปลูกสลับกับต้นตะเคียนทองนะครับ ห่างกันนะครับ ระยะห่างก็สี่เมตรนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ นี่ครับลำต้น นี่ ชัดอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้เห็นชัดเลยครับ งดงามมากครับ มาดูต้นนี้ครับ สวยสดงดงามแล้วก็ชื่นอกชื่นใจนะครับ กับต้นยางนานะครับ นี่ครับ น้ำ เชื่อมถึงกันนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ สี่คูบ่อตกแล้วน้ำ ท่วมเอ่อขึ้นหมดเลยครับ นี่ครับ ต้นตะเคียนทองของเรา น้ำท่วมขังครับ แต่ว่า งดงามมากครับ ถ่ายให้ดูครับ ต้นตะเคียนทองและต้นยางนาสวนปอเปียวปักใจพิษณุโลกนะครับ จะอัปเดตให้ ทุกท่านได้รับชมนะครับว่า ในสภาพน้ำท่วมขัง ผ่านไปแล้วหนึ่งอาทิตย์ ก็ยังงดงามและก็แตกยอดแตกใบ ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับสำหรับต้นยางนาและต้นตะเคียนทองนะครับ ฝากไว้ครับ สวนปอเปียวปักใจพิษณุโลกครับ